ได้ส่วนหนึ่งจากการจำหน่ายเนี่ยนะครับก็สมทบทุนนะฮะเข้ามูลนิธิรามาธิบดีนะครับและมูลนิธิมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ด้วยนะครับ
ก็ เราก็รู้สึกว่าเออมันใกล้ตัวเรามากอะค่ะเพราะว่า เราทำงานในวงการเนี้ยมันก็แบบว่า เรื่องความสวยความงามเนี่ยมันสำคัญนะคะ ก็ยินดีกับคุณหมอหนุ่มด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้เขาแค่มุกกับคุณหมอนะคะ
ยินดีกับทั้งสามท่านนะฮะต่อไปโบท็อกซ์ห้าสิบ unit ครับผม
อ่า
เข้าเลยแล้วกันค่ะ
รับบริการฟรี
เข้า
เขา
สองหมื่นห้าพันบาท
เลยเดี๋ยวก่อนเอาเอา
อาการไปเบิร์ด birthday
ค่ะ
ยังไงเอ่ย
เกิดยังไงเอ่ยยังไงเอ่ย
คุณเมริยามุ่งสิริคร
อ่ะวันวันเกิดทำอะไรบ้างเอ่ยอ่ะวันเกิด
ั
ถ้าวันเกิดก็ไม่ได้ทำอะไรค่ะ
บ
อ่า
ทำบุญเหมือนทุกปีค่ะไม่ได้
เมย์
ค่ะ
ไปไหนก็ไปทำบุญกับครอบครัวแล้วก็
เมย์ก็อยู่นะครับ
เอาไปกินข้าวกันแค่นั้นเอง
ค่ะแต่เกิดช่วงสงกรานต์เนาะ
ใช่ค่ะก่อนสงกรานต์นิดเดียวสิบเอ็ดเมษาค่ะ
ค่ะ
อ่าแล้วที่
ค่ะ
คุณ
ได้
แต่ว่า
ธน
มีการลาวาพอวันเกิดอะไรอย่างเงี้ย
แต่ที่การอวยพร
ธนนันตันติเว
อืมก็ ก็เขาก็อวยพรวันเกิดนั่นแหละ
ชานนท์
อ่า
เพราะว่าเป็นวันเกิดเราด้วย
ไม่อยู่
เป็นไงบ้าง
เขาก็อวยพรก็ก็ไม่ได้เป็นไงค่ะเพราะว่าเออจริงๆเนี่ย
คุณธนนันท์ ไม่ใช่
คือ
มา
ก่อนหน้านี้เราเราไม่ได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เพิ่งมาได้เขาเพิ่งทักมาก่อนช่วงก่อนวันเกิดอะไรแค่นั้นเองค่ะแล้วก็พอวันเกิดเราเขาก็อวยพรแค่นั้นแหละ
คุณวิภาคครับ ไม่อยู่นะฮะ
เราเราประหลาดใจไหมทำไมเขาถึงโพสต์ในไอจีเพราะก่อนหน้า
ไม่อยู่ครับผม
ค่ะ
นี้ก็ไม่ได้มีรูปอะไรเนาะ
คุณ
อืมประหลาดใจไหมเหรอคะเขาก็เขาขออนุญาตก่อน
ทัศนันครับ ทวีกุล ทวีกุลทวีกุลเพิ่มลาภ
ว่าเออลงรูปได้ไหม
มาแล้ว
เราก็บอกว่าเอาได้สิไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นวันเกิดเรา
ข้างหน้าเลยก็ได้ค่ะมีอะไร
แต่ดูรูปก็รูปดูรูปรูปส่วนตัวดู private เนาะแบบไปกันสองคน
เชิญครับ
ไม่รูปมานานมาแล้ว <laughs> รูปมานานแล้วค่ะ
อย่าลืมเดี๋ยวไปอุดหนุนหนังสือคุณหมอหน่อยเนาะ
อือหือ ก็ก็แปลกใจอะค่ะเพราะว่าแต่เราไม่ได้ติดใจอะไรนะก็ก็คิดว่าเออช่วงช่วงก่อนหน้านี้คือเขาอาจจะแบบว่า
ต่อแถวกันยาวเลย รับลายเซ็นแล้วก็ทำบุญกันด้วย นะครับ สุดท้ายครับโบท็อกซ์ห้าสิบ unit ครับ
อ่ะมีเรื่องมีราวหรือว่า เอ่อมีอะไรเข้าไปแต่ว่าเราก็ไม่เราไม่ได้อะไรค่ะแล้วก็พอทักมาเราก็รู้สึกว่า
สองหมื่นห้าพันบาทเช่นเดียวกัน อ๋อไม่ใช่จ่ายไปแล้วขอโทษ Excelis กระชับหน้า
เออด้วยด้วยความที่ตัวเราไม่ได้คิดอะไรมากอยู่แล้วอะค่ะก็เออเหมือน
คุณแคทริยาภูริครับ
หลายคนเลยลุ้นโอกาส return ค่ะ
แฟนคลับก็เลยดูเออ
คุณแคทริยาครั้งที่หนึ่ง
อ๋อเป็นเพื่อนกันค่ะใจเย็นๆค่ะใจเย็นไม่มีอะไรค่ะ
สองและ มาแล้วครับผมยินดีด้วยครับ
แต่ล่าสุดเขาก็โสด
แบบว่าเป็นเพื่อนอะไรอย่างงี้
เรียบร้อย
เออถามว่ามีโอกาสไหมคือเราเราบริสุทธิ์ใจที่จะเป็นเพื่อนกันจริงๆไงคือคือไม่ได้พูดแบบโลกสวยงามอะไรเนี้ยก็คือแบบว่า
ครับก็ ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนนะฮะที่มาร่วมงานกันในวันนี้นะฮะเดี๋ยวทางคุณหมอก็จะไป
คือเหมือนกับว่าเขาก็เขาก็คุยว่าเออแบบ มันที่ผ่านมาไม่ได้คุยกันอะไรเงี้ยก็ถามว่าเออยังก็คุยเป็นเพื่อนกันอยู่ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เออเราก็
แจกลายเซ็นนะฮะ ตรงด้านหน้าเลยนะครับเดี๋ยวฝากทุกคนนะ ขอบคุณคุณหมอด้วยนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวคุณหมอต้องไปแจกลายเซ็นต่อขอให้โชคดีครับถ่าย
ไม่ได้อะไรเพราะว่าอย่างที่บอกไปก็คือเราก็ยังหวังดีกับเขาอยู่ค่ะก็เป็นเพื่อนกันได้
แคปชั่นเราเหมือนดักภาพมีดราม่าเลย
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนอ่ะตากล้องหา ถ่ายรูปก่อน
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าคิดว่าถ้าลงแล้วเนี่ยอาจจะมีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่ตัวเราคิดว่าเออมันไม่ได้มีอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออย่าเพิ่งคิดมากกันไปก่อนใจเย็นๆอะไร
ขอบคุณครับคุณหมอครับเดี๋ยวส่งคุณหมอ
แต่ล่าสุดเขาก็
เขาก็โสดแล้วเนาะเขาก็ยอมรับ
ไปที่จุด
อืม
แจกลายเซ็นเลยนะฮะขอบคุณสื่อมวลชนแล้วก็เซเลบทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณด้วยนะครับแล้วเจอกันนะฮะสวัสดีครับ
ค่ะ ก็เขาโสดไงคะก็เขาก็อาจจะมีโอเปิดโอกาสให้ตัวของเขาเอง
อ่ะแล้วเราล่ะเราล่ะ
อืม เราก็โสดค่ะ
อ่ะแต่ล่าสุดมิกค์ทองระย้าเข้าบ้านนะคะคมชัดลึกเขาบอก
มีโอกาสไหมล่ะคะ
อืม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันจะมีโอกาสไหมคะกับการจริงๆแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
กับกัน โสดกับโสดมาเจอกันอ่ะ
เออ เอาเป็นเป็นเพื่อนกันค่ะเป็นเพื่อนกัน
แต่ว่าปิดโอกาสเลย
ปิดโอกาสไหมอะคะคือ
กับเพื่อน
คือณตอนเนี้ยเราเราสบายใจที่จะเป็นแบบเนี้ยค่ะก็คงจะเป็นเพื่อนกันเนี่ยแหละอืม
อ่า
อ่ะ
คงไม่ได้มีอะไร
ล่าสุดเลย อีกเรื่องนึงค่ะมิกค์ ทองระย้าเข้า
ค่ะ
บุกเข้าบ้านนะคะไปเก็บมะม่วง
บ้านเราค่ะ
บุกเข้า
เหรอคะ
ไม่คือ คือจริงๆหมู่เอ่อบ้านนั้นเป็นบ้านใหม่ค่ะที่กำลังทำอยู่แล้วก็ที่กำลังทำอยู่แล้วไม่เสร็จสักที
อ๋อ
เออ
แล้วก็หมู่บ้านนั้นเนี่ยคือมีนักแสดงหลายคนอยู่ค่ะรวมถึงมิกด้วย
ค่ะ
ก็ยังมีอีกหลายคนที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนวันนั้นเราก็เข้าไปดูบ้านด้วยว่าเออเราจะยังไงดีกับบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วันนั้นก็เขาก็อยู่ก็เลยแบบอ่ะเข้าไปดู
บ้านใกล้เรือนเคียง่
ใช
ค่ะแต่ว่า
เพื่อนบ้านอย่างงี้ป่ะคะเพื่อน
เออมิก
อะไรนะคะ
บ้านอะไร
ใช่เพื่อนบ้านกันค่ะใช่
แต่ก็ดูสนิทนะเข้าไปเก็บมายงมะยมอะไรในบ้านได้
แต่
โอ้ยทุกคนเข้าไปเก็บได้หมดค่ะเพราะบ้านหนูยังทำอะไรไม่เสร็จตอนนี้ทุกคนเข้าได้หมด
แต่ก็มีภาพเขาคนเดียวไงใน ไอ จี Story
เดี๋ยววันหลังจะพาคนอื่นไปนะ
ค่ะแต่ก่อนหน้านี้มิกก็แอบปลื้มฐิสาอยู่อะไรเงี้ยค่ะเขาก่อนหน้าที่เคยร่วมงานกันอะไรเงี้ยอืม
ค่ะ อืม ค่ะ ก็ก็เป็นเพื่อนกันค่ะคือคือกับมิกกับพี่ปูเนี่ยเราเราเป็นเพื่อนที่แบบสนิทใจกันอยู่แล้วคือไม่ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้น
ค่ะ อืมเป็นบุพเพเหรอคะอะไรอะ
ไลฟ์
คะไม่บุพเพสิคะเป็นเพื่อนกัน
บุพเพสันนิวาสอ๋อ <chuckles>
ไปทำ
เป็น
ไลฟ์
เขาเชียร์
กัน ใช่ใช่ค่ะว่างพอดีคือจริงๆอ่ะคือไม่ว่าจะเป็นเพื่อนผู้หญิงหรือเพื่อนผู้ชายถ้าแบบว่าเออ ถ้าถ้าหนูแบบเราสบายใจที่เป็นเพื่อนใครอย่างเงี้ยหนูก็ไปได้กับทุกคนอ่ะอืม
ถ้าถามว่ามีเป็นผู้ชายคนแรกค่ะเพื่อนผู้ชายคนแรก
ที่เข้าบ้านเรา
หลังนี้หรือเปล่า
ที่เข้าบ้านหลังนี้หรือเปล่าเหรออืม
ไม่เห็นเขา
อ่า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 อาจจะเป็นไปได้
แต่
ลุ้นนะเออไม่ไม่ค่ะ
ไม่ไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรจริงๆค่ะเป็นเพื่อนกันเดี๋ยวเขาก็มีข่าวของสาวของเขาไหม
อ่า
เดี๋ยวจะมาเอี่ยวกับหนูไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกัน
หรือจะมีคนมาทักเนาะ
ไม่ไม่ไม่เป็นเพื่อนกัน
แต่ฐิสาก็
ตอนนี้ก็คือเราเราก็โสดสนิทใช่ไหมคะ
โสดสนิทมากค่ะ
เหงาไหมคะ
เหงาค่ะจีบได้ค่ะ
ไปแล้ว
ไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรก็
บอกใครบอกใคร
คือเรื่องเนี้ยมันก็เหมือนกับว่า เออ รู้สึกว่าไม่รีบแล้วอะค่ะก็คือเหมือนพอทำงานแล้วเราก็รู้สึกว่าเอออยากตั้งใจทำงานไปก่อนแล้วก็แบบเรื่องนี้เนี่ยคือไม่ได้คิดว่าจะต้องรีบจะต้องอุ๊ยอายุประมาณนี้ต้องมีแล้วอะไรอย่างเงี้ยปล่อยให้มันเป็นแบบธรรมชาติไปคือจะมีก็มีถ้าไม่มีก็ก็ไม่เป็นไรมีเพื่อนอยู่บนคานด้วยกันอยู่แล้ว
ถ้ามีหนุ่มเกาหลีมานะคะหนุ่มเกาหลี
ฮะ โอป้าเหรอคะก็ดีสิคะ <laughs> แต่คุยกันไม่รู้เรื่องนะเจ๊
อ๋อแต่เพราะว่าชอบโอป้าป่ะคะก็เลยยังไม่มีหนุ่ม
ไม่หรอกมันก็เหมือนกับเราชอบดูซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เพ้อมโนไปเรื่อยอ่ะแค่นั้นเอง
ค่ะ
แต่ชีวิตจริงก็ไม่ได้มีนะอะไรปงโอป้าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะจะโสดอีกนะก็ก็ไม่รู้เนาะ
โสดอีกนานไหมไม่รู้ค่ะตอนนี้ยังไม่รู้
เพื่อนเพื่อนมีหาหนุ่มให้ไหมคะ
เพื่อนๆก็มีพี่ๆก็มี
แนะนำ
มีสนใจบ้างไหมคะ
เข้ามาบ้างไหมอ่ะ
ก็ คือพอพอแบบว่าเออมีคนอยากมาคุยนะอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็ปล่อยให้แก๊งพี่ๆเนี่ยเขาสแกนไปก่อนจัดการไปก่อนแล้วถ้าคนไหนไม่ผ่านก็ไม่ผ่านตั้งแต่พี่ๆแล้วไง
อืม
ก็คือยังไม่มาถึงหนูหรอก
มีใครหลุดมาถึงบ้างยัง
ยังค่ะยังไม่มี
หรือว่าต้องแบบผีผลักไหมผีผลัก
คะ
ผลักอาคนนี้เป็นหนุ่ม
เอออืมก็ถ้ามีก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งตอนนี้ไม่มี
มีมีไปเช็กดวงไหมคะว่าแบบเออหนุ่มคนนั้นคนนี้อะไร
ก็ตอนนี้ไม่ได้ดูเลย
เหรอคะอืม
<chuckles> ใช่ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่รีบนะ
อะไรนะ เดี๋ยวเขา เขาละครหน่อยนะเจ้านาย
ให้สิริศาสตร์
อะไรนะ
ให้สิริ
คมชัดลึกไงฉันอ่านจากคมชัดลึก
ศึกษาด้วยนะ
ฉันเป็นคน